มาเมื่อนี้มาฮอดบ้านอ๋อมแอมเป็นที่เรียบร้อยได้เมนูหยังสู้กินมาเนี่ย
ได้ตำบักหุ่งค่ะ แล้วก็ต้มซี่โครงหมู
โอ้โห
แล้วก็ ต้มแกงหน่อไม้ค่ะ แล้วก็ย่างไส้หมู ไอ้ว่าว่ากำลังเฮ็ดอยู่ค่ะ
ผมสิบอกว่าที่เฮ็ดอยู่นี่ก็คือบ้านอ๋อมแอมเบิ่งเบิ่งบรรยากาศบ้าน
ขุดได้อะ
อืมบรรยากาศโคตรดีเรามาเบิ่งอาหารอาหารที่ทำผมบอกว่าเป็นฝีมือ แม่น้องทุกอย่างครับ แม่นบ่
แล้วก็หนูซอย
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยน้องกะเฮ็ดอืมอันนี้ตำบักหุ่งน้องอ๋อมแอม
เฮ้ย
เฮ็ดบัวก็ไปเก็บมาจากป่านี่ด้วยนี่
นั่น
บ่โอ้โห รอบๆด้วยบรรยากาศเอ้ยบรรยากาศป่ายางอืม
ปลาอย่างปลาอ้อย
อืม ไอ อันนี้ไอ เพิ่นขาหมูเป็นโตเลย เอาตอนรับห้อง อันนี้ ซี่โครงหมูต้มใส่ผักกาดดอง เขาเอื้อนว่าอหย่างก่อนเมนูอหย่างก่อน
ต้มจืดขี้โครงหมู
ต้มจืด ไอ้หลี มันต้มยำบ่ไม่ต้มจืด
อะไรเขาต้มจืดใช่ไหม
ต้มจืดผักกาดดอง
อือหือ กินกินนะตำหุงแซ่บครับ อือหือมาแม่ อืมอ่าเร็ว
เพิ่นบ่ฮู้ว่าแม่หยุด
แกงเอาใหม่น้ำ
โทรมาสั่งกันตำพวกตำทะเลตำ
ฮะ
แม่แหมหยุดเด้อบ่ได้
มา อือหือแซ่บครับ กินข้าวไม่ไงเบิ้งไม่ต้องอายผู้บ่าวดอก
เบิดติ๊บเลยค่ะ อยากเลย
<laughs> นี่จำมึงเลย อือหือตากล้องหิว หน่อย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  หน่อยหน่อยหน่อย แซ่บปะ
ไม่ไม่ค่อยหิวเลย
ข้าวขาวนะเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นหนายาก
อืม
มันขึ้นหนายาก
มันของสามเฮ็ดบ่ขาด
มันบ่คือปลากระป๋องแน่นอน
ปลากระป๋องแล้ว
แม่นครับปลากระป๋องมันหลุดเลย
เปิดฝากินโลด
โอ้สันสัน
อืม ไอ้ปลากระป๋องเอาปลากระป๋องบ่ค่ะ
อืมอืมเอาไหมครับ
มันเอาเอามาน้ำอยู่เอามาน้ำอยู่ ไปใส่ขาดบ่ได้ ซ้ำยาเบาหวานนะ แซ่บแห้งตำบักหุ่ง บรรยากาศดีเนาะครับอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าคือผมมากินน้ำผม อืม คนเฮ็ดบ่กินมันจังไดอยู่เด้เนี่ยผมว่านี่ อ๋อว่ะ
แต่ผู้หญิงไม่ไม่ได้มาด้วยวันนี้งานเยอะ
เวลาไปโรงเรียนกลับคำบ่ได้เลยเด้เนี่ยแม่นบ่ มืดมันกลับคำมืด
ค่ะ กับค่ำกับพ่อกับแม่กับมาพร้อม
นั่นแหละมืดแน่นอนกลับคำมืดเลย
กับความมืด กับความมืดเนาะ
เออ
ฮะ
คันขี่รถตากฝนกะเปียกเด้
เปียก
เสียคือแล้วค่ะ
แน่นอนกลับคำมืดเด้
มืด
เออมืด
บ่สว่างเลย
เออมาสว่างเลย บ่ทันบ่ทัน อืม อันนี้บ่สนใจหยัง
เสียเด่นเนาะ
ไม่หิวไม่หิว
เสียเด่น
ไม่หิวแปลว่าเราหิว อืม เอาคือบ่มากิน มาโอ้ยกินเลยใจเอาอยู่นี่แหละไส้มุ่นนี่แหละเอาหอดเลยมา เอาเลยเอาเลยอืม
ช่องอะไรนะช่องเราช่องอะไรนะ วิว
วิวชนายุทธครับ
นี่วิวชนายุทธ
เดี๋ยวตรงนี้ก็ตัดออกอะไอตอนโปรโมทชื่อช่อง
ไอ้เจ้าบาท
เมืองผู้สาวนักร้องยุ่มประแดกพี่น้อง
มีหลับง่วง
ฮะ
พ่อจุดตับบ้านหลัง
กินอยู่นะ
มันกินค่ะ
บ่ แซ่บ นี่อาหารโปรดเลยตำบักหุ่งมื้อใดบ่มีตำบักหุ่งมื้อนั้นบ่ได้กิน
แม่นไหม
อืม อืมไอ้บ่ค่อยหิวเขา อืม ครับ ไม่อยากครับตำบักหุ่ง
มาอีกแล้วเสิร์ฟบ่อยมาก
โอ้อาหารหลาย แซ่บทุกอย่างเลย ข้าวปุ้นบ้านเพิ่นก็เป็นเส้นคือบ้านเฮาเลยเนาะ
เฮ้ยอึ่งเลยไอ้อึ่งนี่
อืมยังว่า
ป๊า ดติโถ
ฝนตกเปียก
ฮะ
ฝนตกเปียก
โอ้ยเขาหอดไอ้ สร้างกับรถแล้วมึงยังมาฝนตกเปียกด้วย
อันนี้ของกินเล่น
ผมครับนี่ยังไง
มะม่วงแผ่น
มะม่วงกวน
มะม่วงกวน
โอ้ยอย่าไปไก่เด้อ
ไม่เอา
มันกวนเจ้า
เจ้าเจ้าอย่าตีมันเด้อ
เดี๋ยวมึงเจอ
เออจะเล่นมุกนี่ ใส่เลยมะม่วงกวน
เดี๋ยวมึงเจอผัก
ตบ อันนี้ว่าแม่นผักตบเลยไอ้
เอาอย่าง ผักตบ
พักกับบักฮุง
แม่นผักตบอยู่
อืม
ผักกันจอง
อืม
อืม
ผักให้เอิ้นตบ
บ้าผักตบชาวบ้านก็อีกแบบหนึ่ง มั่วแล้วเจ้า
ผักต้มมืออยู่ในหนัง
อันนี้อยู่ในจานนี่
เอ้ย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 
ไว้ไว้
เอ้ย โอ้มีแต่แนวแซ่บๆมาเลย ดูกระดูก
เขาเอิ้นตำหุ้งบ้านบ้าน
แม่นครับ
ตรงประเด็นบ้านสีก้อนแหลก
แม่นเนาะแซ่บเด้เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวหาไอ้ออมแอมตำหุ่งสู้กิน
ได้เลยค่ะลูกไหมคะ
อืม
ผมครับผมครับ
แซ่บแห้งอืม นี่ยังหน่อยเป็นยัง
เคียน
มาครับเอาของไปครับ
ทุบหลังให้เพิ่นนะทุบหลังให้พ่อนะทุบตัวแม่งทุบแม่ง ทุบเลยทุบเลยทุบแม่ง
ทำพ่อไม่ได้หรอก ทำพ่อไม่ได้หรอก
อืม ไอ้ลูกชายทุนมาได้มานำเนาะบ่ม่วนเลย
มีแต่คนถามหาไอโอโบมาบ
บ่ตื่น มาแจหลวงพ่อไปสวดแล้วมื้อเช้านี้
อืม
อืมมื้อหลังเดี๋ยว
ทิปไง
ไปเชิญหลวงพ่อมา
คนสูงเตรียมตัว ลืมฤดู
เอาพ่อไปซะเมียพี่น้องมื้อนี้มาแวะนั่นนั่นแม่แม่น้องนั่นพ่อ นั่นพ่อน้อง
รู้ซื้อว่าเป็นนอกนั่นนะ อ๋อเพื่อนอยู่สี่รอบตั้งแต่มาเนี่ย
กันก็ไปน้ำเจ้าคนละ ป้ากันไปเฮ็ดหยัง
เก็บเห็ด
หาที่
หืม
รู้ก็หาที่เบื่อ
ก็ไปสาธิตบ่
เอาพ่อหนูแบบว่าอวกๆเลยค่ะ
บ่ ยังได้กลมเดียวใส่ผู้เดียวเนาะ กินเหล้าเก่งค่ะไอ้สาธิตยังยอมแพ้เนาะ นั่นล่ะไปสุรินทร์
พ่อหนูเยอะอย่างนี้พ่อจะอาทิตย์มีสีเลย
<laughs> ปลากระป๋องเดียวเนี่ย
เงินเนี่ย
<laughs>
อยู่ในกระเป๋า
บอกว่ามื้อนั้นมึงไปอยู่ไส
อ๋อเมื่อนั้นผม
ไปหาผู้สาวค่ะ
ผมหมกอยู่หลังรถเลย
ได้ข่าวว่าเลื่อนตำแหน่งเป็นเด็กสวนแล้วเหรอ
อืมใช่
ผม
ยินดีด้วยนะ
ปลากระป๋อง
ป้าปองมา
โอ
นะครับรดน้ำ
ตำแหน่งให้ม่ยินดีด้วยนะเอ
รดน้ำ
เออ รดน้ำตอนเช้า
อืม
สุดยอด
รดน้ำใบ ให้พ่อมึง
เรียบร้อย
เอาแต่กล้องไม่หิวเขาอ่ะ หิวกับพ่อไปทำนี่แหละครับ